Torpedoes.
Enemy battleship foundered.
ถ้าคุณยังจำกันได้อาหารโปรดที่ผมทำกินบ่อยที่สุดนั่นก็คือผักกาดตุ๋นหมูสไลด์และคุณอาจจะสังเกตเห็นแก้วที่อยู่ข้างๆนี้อันที่จริงผมลืมเทเครื่องดื่มสุดโปรดของผมมาด้วยนั่นคือโคลาสูตรแบบไม่มีน้ำตาลแต่ยังมีโซเดียมอยู่นะจ๊ะระวังค่าไตด้วยผมดื่มมันเป็นประจำเลยล่ะแต่เฮ้ยให้ตายหมดอีกแล้วเหรอเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงผมยังตุนไว้อีกเยอะพร้อมที่บรรจุเข้าตู้เย็นไม่รู้ว่าคุณรู้สึกแบบผมหรือเปล่านะเวลาเอาขวดอะไรเข้าตู้เย็นแบบเนี้ยมันทำให้นึกถึงการ reload ลูกกระสุนยุทโธปกรณ์ต่างๆเช่นตอร์ปิโดที่ใช้ยิงข้าศึกใน World of Warship
มาเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย
เกม Vehicle Tactical Combat สมรภูมิทางน้ำที่มีเรือหลายชาติหลายประเภทให้คุณเลือกถึง สามร้อย ลำ รวบรบสงครามทางทะเลผ่านภาพกราฟิกที่สวยงาม และเปิดให้ทุกท่านเล่นฟรี และถ้าหากท่านเป็นกัปตันหน้าใหม่ อย่าลืมใส่โค้ด พี ซี Battle และ Console Battle รับของไว้ตั้งตัวต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นเรือรบระดับพรีเมียม ยู เอส เอ็น Ship Charleston เรือรบญี่ปุ่น Mikasa และเรือ ยู เอส เอส อาร์ Aurora บัญชีพิเศษ เจ็ด วัน และลายพรางอีก ยี่สิบ ชิ้น ของแถมผู้เล่นใหม่ที่มีให้พวกท่านเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนั่นก็คือ จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนั้นคุณอาจจะเห็นซีนต่างๆที่ผมอัดมาเท่มากๆเลยใช่ไหมล่ะ สารภาพจากใจจริง ผมเล่นกับบอทใช่ฮะ ถ้าคุณเล่นกับบอทเขาจะลอยหน้าลอยตาไหมคุณยิงเล่นๆแบบสบายๆแบบนี้ล่ะ และแน่นอนว่าไม่ใช่แบบที่เล่นกับคน ไม่ใช่เล่นกับโหมดมาตรฐาน ที่คุณจะได้เจอผู้เล่นจริงๆ ชิงไหวชิงพริบกันในศึกครั้งนี้ ถ้าได้เล่นกับคนจริงๆ มันต้องสนุกมากแน่เลยล่ะ มา เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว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  มันต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยล่ะ
ยังไม่รู้ชะตากรรมสินะครับ
ถ้าคุณเป็นมือใหม่ลองเริ่มที่ tier สามที่มีเรือ อย่างเรือลาดตระเวนสหรัฐเซนต์หลุยเป็นเรือที่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นใหม่อย่างยิ่ง เป็นเรือ tier สามที่รูปทรงดูดีใช้ได้เลยละมีธงเมกาอยู่ตรงนี้ด้วย เห็นแล้วอยากกิน American Tower เดี๋ยวเราลอยคออยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปลึก เอ๊ จะเอ โดนไปชุดใหญ่ โดนทุกเม็ด โดนอยู่สองเม็ด เออมุมเนี้ยมุมเนี้ย ไม่พลาด เออโดนเยอะหน่อยเดี๋ยว
Yeah, boy.
เฮ้ยอย่ามาลาดไม่ไม่ไม่ตอร์ปิโดเองไปไม่ถึง reload เสร็จก่อนฉัน reload เสร็จก่อน reload เสร็จก่อนรี ของฉัน อ่าให้ตายสิ เรือพิฆาตต้องรีบกำจัดมันก่อนเอาเอา ยิงติดเพื่อนอีกโอ้ยนายนายรู้ใช่ไหมว่ามันมีตอร์ปิโดที่จะฆ่าชีวิตฉันในไม่กี่นัดอ่ะโอ้โหตอร์ปิโดนายแม่นโคตรโดนทุกนัดเลยโอ้โหมามาแล้ว เอ้ย เอ้ยมันก็ไม่แม่นไม่เป็นไรเพื่อนสิ้นฤทธิ์แล้วละเองอ่ะหมดจบ อีกชุดอย่างนั้น ฮะ ไม่ตายถึงตาเองแล้ว ลาก่อน เจอกันใหม่ <laughs> จะล้มฉันคงต้องใช้มากกว่านั้น เออผมลืมไปแล้วว่า ไอ้ซากเรือพวกนี้ถ้าเราชนเราจะ ระเบิดหรือเปล่า จะได้เป็นเอ่อประสบการณ์ที่ดี เอ่อคุณพี่อ้อมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ่อเพื่อน เพื่อน เพื่อนจะเข้าไปทำไมวะหน้าเฮ้ยเดี๋ยวก็ยิงโดนหรอกอ่า นั่นคือจะดับเครื่องชนใช่ไหม เออเขารู้หรือเปล่าว่าเรือมันมันมีปืนนะโอเคผมผมยอมรับว่าผมหิวไปหน่อย ผมเลย มาอยู่ท่ามกลางดงข้าศึก <laughs> เอาวะอย่างน้อยก็ได้ใครติดไม้ติดมือไปหน่อยละ เออเข้าห้องเครื่องชุดนี้นายไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ ลาก่อนข้าศึกของข้า ตายตาหลับแล้วหลังจากนั้นใช่ฮะจมข้างๆเขานั่นแหละ เหมือนมีเหยื่อกำลังจะมานะ ลากดตัวมันซะดีๆไอ้หมอนี่มันเร็วต้องกะเยอะๆหน่อยสามวิ น่าจะถึงพอดี ฮะ ลาดเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ใครไปแอบอยู่ตรงนั้นวะน่ะเฮ้ยนาย คิดว่าเนียนเลยนะ แม่อุตส่าห์ใช้โขดหินเป็นกำบังเอ้ยเอ้ย ไม่กล้าถอยหนีเลยเนี่ย ติด ติดโขดหินแล้วเนี่ย กินนิ่มดี Nice ชุดนี้รับไปเลย จุกจุก โอ้ ขอบคุณ ขอยิงข้ามหัวหน่อยนะฮะ ไม่ว่ากัน ขอบคุณมากเลย เฮ้ย กลับมาคุยกันก่อน เฮ้ย เออ ลาดอีกตามเคย อันนี้แหละ อันนี้แหละของหนัก โอ้ย เจาะ เจาะไม่ค่อยเข้าอ่ะ ยิง ยิงทั้งอย่างเงี้ย ยิงทั้งอย่างเงี้ย อืม ลาก่อน เฮ้ย รอบนี้เฉิดฉายอะไรขนาดนั้นพ่อคุณเก้าลำแล้วเหรอ เนี่ย เอาลำที่สิบมาให้ได้ เออแต่ว่าเลือดเหลือสามร้อยเลย และอย่างที่ผมบอกจะมีเรืออีกหลายประเภทหลายเชื้อชาติ เช่นเรือหลวงพระร่วงของบ้านเราก็มีให้ใช้นะ เป็นเรือพิฆาตขนาดเล็กแต่อานุภาพการทำลายล้างไม่เล็กนะครับ เดี๋ยวก่อนหลบเข้าควัน เอาไปสักชุดก่อน ยิงดักหน้าเขาสักชุด กันเขาเร่งหนี
Enemy cruiser sunk.
สวยงาม หามุมดีๆก่อน เดี๋ยวโดนรุม ยิงเชื้อเชิญก่อน เอ้ย พี่ชาย ทางนี้ ทางนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อนมันจะ ชนอีกแล้วใช่ไหมนะ ใช้ใช้ปืนไม่เป็นหรืออะไรวะเนี่ย พี่เบา อยากให้ชิมแตงโมตอร์ปิโดนี่ โอเค อร่อยอ่าทุกท่านที่ผ่านมาทางนี้นะฮะ แวะชิมตอร์ปิโดของดีประจำจังหวัดหน่อยนะฮะเลี้ยวมากินเลยฮะ ไม่ต้องเกรงใจฮะ เลี้ยวมากินเลยฮะ อย่างนั้นฮะ แวะกินกันก่อนฮะ สุดยอดไปเลยฮะ ผม
Enemy cruiser destroyed.
ยิงมาแน่ ยิงมาแน่ หักก่อน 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 เอ้ย คิดว่าคุณเป็นเรือใหญ่แล้วผมจะกลัวคุณเหรอ โอ้ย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 มันเจ็บนะเนี่ย เอ้ย คุณต้องเจอของดีแล้วแหละ ลาก่อน see you ไซโยนาระ Adios ขอให้เป็นการเดินทางที่อ้าวไม่ตาย โอเค รอบนี้ผมพลาด เอ้ย แต่ว่าผมไม่ได้เล่นเต็มที่ไง ผมโดนขัด คือ คือมันมีก็อดซิลล่าเข้ามาขัดขวางผมอยู่ เฮ้ย คุณคิดว่าผมอ้างเหรอ ผมไม่ได้อ้าง ดูนี่ แล้วดู ตูดก็ใหญ่มานั่งขวางเนอะ พื้นที่ใช้เมาส์เหลือน้อยเต็มทีแล้วเนี่ย โอ้ ขัดขวางทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์แล้ว โอ้ ตายแล้ว นี่กะจะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย ทำไมมีทิชชู่อยู่ข้างคอม หากคุณเริ่มรู้สึกว่า tier สามมันง่ายเกินไป การเล่นใน tier ที่สูงขึ้นอาจจะตอบโจทย์ความท้าทายของคุณได้ อย่างเช่นในระดับ tier ห้า tier หก หากคุณขึ้นมาในระดับ tier นี้ คุณอาจจะเห็นความจริงจังที่มากขึ้น เอ้า
Don't fire at your allies.
เกมนี้เรือประกอบร่างไม่ได้นะพี่ รับไปดินสอสีตอร์ปิโด ยิงก่อน
Smoke screen set.
เพื่อเผาท่านอ่าลาก่อนพี่กลับตัวไม่ทันแล้วล่ะ
We've destroyed an enemy battleship.
ไม่มีใครเห็นอะไรแอบดีเอ้ยมาล้วงสิเราเนี่ยเจอนี่ครบทุกชุด เอาต่อไปด้วย เผื่อไม่ชัวร์แต่ชุดนี้ไม่น่าโลด ฮะ
Enemy destroyer blown up.
อันนี้มาแอบมุมเดียวกันเลยนะพี่
Torpedoes to starboard.
<laughs> ต่อต่อเบรกเลยแม่เล่นไม้นี้นะเราเนี่ยถอยแป๊บมันจบแล้วล่ะคุณเสียเหลี่ยมให้ผมแล้วลาก่อน
All stations, concentrate fire on...
ไป เอาตอนนำไปก่อนนะแต่ฉันยิงตามไป เฮ้ย เอ๋ย ชุดนี้ทุกนัดทุกนัดเฮ้ยโอ้โหมัน คิดว่าเองจะโค้งหลบไปได้นานแค่ไหนล่ะเพื่อน แค่นั้นแหละ เฮ้ยเล่นใครเออเดี๋ยว
We've sunk an enemy destroyer.
เหมือนจะหิวเกินจนมาดงข้าศึกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย จิบให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Smoke generator started.
สร้างม่านควันสร้างม่านควันมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นยิงมั่วยิงมั่วมองไม่เห็นเออเอาละทีนี้เราก็ล่องหนแล้วนายไม่ โอเค ผมพลาดเองละ สำหรับเกม World of Warship มีลิงก์ให้โหลดด้านล่างแล้วอย่าลืมใส่โค้ดต่างๆเพื่อรับของแถมมากมายด้วยนะและถ้าคุณชอบความท้าทายเข้มข้นอย่าลืมไปลองที่ tier สิบคุณจะเจอกัปตันเรือฝีมือยอดพระกาฬไร้ที่ติแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกผมก็ยิงได้บ้างนะใน tier นี้นะซึ่งถ้าคุณเข้าถูกทางและหามุมยิงดีๆคุณก็จะได้เปรียบสุดๆเลยล่ะครับจะบอกให้
We've sunk an enemy destroyer.
แต่นั่นก็ประสบการณ์ส่วนน้อยที่ผมได้รับอะครับ ส่วนมากก็ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว โอ้พี่พี่จะกะแม่นไปไหนเนี่ยโอ้โหแต่ว่าไม่ได้กินหรอกพี่เพราะว่าความพลิ้วของผมเนี่ยมันทำให้ผมหลบได้ทัน มาเล่น tier นี้ก็เตรียมรับมือหน่อยละ มีแต่เทพเจ้า World of Warship โหลดได้แล้วที่ description ด้านล่างขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยครับเจอกันใหม่ ไหวจ้า